หุยหลากแล้วทุกคน หุย อย่างหนักกันตัวเนี้ย โอ้ย ยังใจ
ปลาสุกแล้วใส่ใบยอลงไป สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเอ๊ะนะครับผมเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บ้านผมอยู่ปากคลอง ตำบลกระเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี หน้าบ้านผมอยู่ติดกับคลองเลยห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรก็จะเป็นทะเล ตัวผมเองมีอาชีพประมง วางลอบดักปูทะเล วางอวนกุ้งอวนสามชั้นนะครับ อวนปลากระบอก แล้วก็ตกปลาบ้างตกปลาเก๋าตกปลากดปลาดุก หาอยู่หากินตามฤดูกาล ตามวิถีของชาวประมงครับ หากท่านใดชอบคลิปแนวประมงพื้นบ้าน ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะมาตกปลาริมหลักไม้ไผ่ที่เรามาวางรอบมาแล้ว เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นตาเอ๊ะตกปลามั่ง แต่ว่าอยากเห็นผมตกปลาพง แต่ผมตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยตกปลาพงเลยสักตัว วันนี้ก็เลยจะมาตกปลาริมหลักให้ดูแต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรมั่งนะแต่ส่วนใหญ่ริมหลักอะที่ผมเคยตกตกได้มันก็จะเป็นปลาดุกอะ แต่ไม่รู้ตอนนี้จะมีเปล่า แต่เรามาลุ้นกันว่าจะได้อะไรมั่ง วันนี้ลมลมแรงมากเลยนะตอนเนี้ย ทางใต้น่าจะคลื่นใหญ่นะเนี่ยพี่น้องใต้ระวังด้วยเด้อ คลื่นน่าจะไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะมั้งเนี่ยลมที่บ้านผมแรงขนาดเนี้ยดูดิลมแรงมาก เหยื่อของผมก็เป็นเหยื่อกุ้งสดกุ้งที่ว่าเขารอมาแล้วผมเก็บไว้เอามาตกปลา แล้วผมใช้เบ็ดกระป๋องเบ็ดมือ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรมั่งเดี๋ยวมาดูกัน หลากแล้ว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 มาแล้ว ตัวแรกโอ้ยโอ้ยตัวแรกของเรามาแล้วนี่ มาแล้วปลาดุกตัวแรก เออ เออมาละมาละ โอ้ยเรือลอย เดี๋ยวทิ้งหมอก่อน เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ผมตกเบ็ดคันไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ผมเลยใช้เบ็ดเบ็ดเอกระป๋องนี่แหละ เบ็ดมือนี่แหละ ผมตกคันแล้วผมไม่ค่อยรู้สึก เวลามันกินแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย แต่ว่ามือผมมันมันรู้สึกง่ายกว่าผมเลยใช้เบ็ดมือ มันก็ตกได้เหมือนกัน สวยอยู่เนี่ย หกน่าจะสัก เกินครึ่งโลมั้งตัวเนี้ย ปลาดุกต้องระวังนะ มีแผลมีอะไร แต่คนแพ้ก็แสบนะ ถ้ามีแผลแค่เมือกมันเข้าแผลก็แสบแล้วนะ ครับ ผมมาแพ้ ผมโดนเมือกมันไม่ได้เลย ถ้ามีแผลโดนเมือกมันนะ แสบเลยอะ ยิ่งถ้าโดนตำนะ โอ้โหสอง สองวันสามคืนนะมั้งกว่าจะหาย ตอนเด็กๆเคยโดนตำอยู่ สองวันสามคืนเนี่ยกว่าจะหายโคตรปวดเลยนอนร้องทั้งวันทั้งคืนเลยโห แต่ถ้าคนเขาไม่แพ้ไม่เป็นไงอะบางคนเขาก็โดนตำแต่เขาปวดแป๊บๆก็หายละเขาไม่แพ้ไง แต่คนไหนแพ้แค่โดนเมือกมันเป็นเรามีแผลแค่โดนเมือกมันเราก็ยังปวดเลย โอ้ยลมโคตรแรงคนนี้ นี่ตัวแรกของเราสวยเลย นี่ อ่ะไปต่อครับ หลากแล้ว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  หลากแล้ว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  มาแล้วอีกหนึ่งตัว โอ้ยนี่ มาแล้วอีกหนึ่งตัว โอ้ยลมแรง มาแล้วตัวที่สอง ผมดึงเต็มที่เลยนะ ดึงทิ้งเนี่ย <laughs> ดึงทิ้งนี่ปลาแทบหมดแรงอะ่ะ ปล่อยให้มันลากไม่ได้ถ้ามันลากมันจะลากเข้าไม้ไผ่ เราต้องดึงให้ทีเดียวให้มันหลุดออกมาจากไม้ไผ่เลยไม่งั้นมันจะลากเข้าหลากเลยปลาตามหลักอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสายเราจะขาด ถ้าปล่อยให้มันลากเดี๋ยวสาย เอ็นมันจะไปพันไม้ไผ่ขาดนี่ นี่ พอๆกับตัวแรกนะ ตัวที่สองละ ไม่อดกับข้าวแน่วันเนี้ย ได้แกงทีแน่เดี๋ยวแกงทีไปยอ สองตัวโลสองตัวโลฝาก็โอเคละใช้ได้ เอาสมอรุดอีก ตัวที่สองนี่ ดูเป็นรอยเป็นรอยเนี่ยไม้ไผ่ขูดเป็นรอยเลยมันลากเขาไม้ไผ่ ทึกขูดมัน ยิ่งอยู่ลมยิ่งแรงทุกคนโอ้ยตอนนี้ลมโคตรแรงเลยอะ พี่น้องตายระวังกันด้วยเด้อลมแรงขนาดนี้โอ้ยคลื่นโคตรใหญ่เลยมั้งเนี่ย ระวังกันด้วยเด้อ เอาแล้วหลากแล้วหลากแล้วหลากแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข่าต่ออุ้ย อุ้ยเข่าต่อ เข่าอีกโอ้ย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ย โอ้ยมันก็ช่างเข่าต่อแล้วกันเนาะ น่าจะได้อยู่ติดติดติดมาแล้วได้แล้วได้แล้วนี่โอ้อีกหนึ่งตัวนี่ สวยสวยสวยโอ้ยเรือก็ปลิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเรือปลิว ลมแรง มาแล้วสวยๆอีกหนึ่งตัว แหมไซส์เท่าๆกันดีเกิน ไม่อดแล้ววันนี้ได้กับข้าวแน่ๆ ได้แกงถี่ใบยอแน่วันนี้ ถ้าเป็นคันเบ็ดอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นต้องใช้คันเบ็ดแข็งๆนะถ้าคันเบ็ดอ่อนๆนะไม่น่าจะได้ บางที ถ้าคันเบ็ดอ่อนๆก็ต้องใช้ลวดใช้เส้นลวดหรือไม่ก็ใช้สายเอ็นใหญ่ๆหน่อย ไม่งั้นถ้ามันลากเข้าตอแล้วเราดึงอ่ะมันน่าจะขาดนะ ตอมันมีทึกทึกมันก็คมเหมือนมีดเลยนะ น่าจะขาดต้องใช้เส้นสายลวดอ่ะ หรือไม่ก็ต้องใช้คันเบ็ดแข็งๆอ่ะกะว่าไม่ให้มันลาก เข้าไปในตอได้อ่ะกะว่ามันลากหน่อยๆก็ดึงได้เลยอ่ะ แต่ถ้ามือก็จะดีหน่อยมัน มันลากไม่ทันอ่ะเราดึงเลย นี่สวยๆเลย ตัวที่สามละ ไปต่อไปต่อเอาสักห้าตัว ไม่รู้จะได้ปะนะ <laughs> กะว่าห้าตัวพอ ห้าตัวได้มือหม้อใหญ่เลยนะห้าตัว หลากแล้วหลากแล้วหลากแล้วทุกคนหลากแล้ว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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยเขาหลากอีกแล้ว ได้แล้ว นี่มาอีกแล้วหนึ่งตัวนี่ โอ้สวยๆ โอ้ยเรือปลิวเดี๋ยวมัดหลักก่อน ตัวกลางไว้ก่อนปึ๊บ โอเค ตัวที่สี่ สี่ตัวละ จับไม่ค่อยถนัดเลย นี่ไส้เท่าๆกันเลยเนี่ยอันนี้ตัวที่สี่ หุยหลังแล้วทุกคน หุย อย่างหนักกันตัวเนี่ย โอ้ย ยังใจ อุ้ย ดู อุ้ยตัวนี้ตัวโลฟาเลยมั้งเนี่ย อุ้ย อย่างใหญ่ โอ้ย ผมไม่ได้เอาพลาสเตอร์ยามาแปะนิ้วเลยเอ็นบาดนิ้ว แสบโดนเมือกปลาดุกแล้วมันแสบ โอ้ยอ้วนตึบ เต็มมือเลย เต็มมือเดี๋ยว ดินแรงอะตัวใหญ่อะ ต้องระวังเอาเงี้ยงออกก่อน โอ้ย เบ็ด โอ้ยดู โอ้ นี่ เต็มจอกันเลยทีเดียวดู อย่างใหญ่ อ้วนตึบเลยดูท้อง โอ้ยผมแสบ แสบนิ้ว ดึงตัวนี้ทีเดียวยิงเข่าเนื้อลึกเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ มันเข้าคอ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าตัวที่ห้า ลมก็โคตรแรงเลยวะนี่ โอ้ โอเคเอาอีกสักตัว สักตัวพอละ แสบนิ้ว ไปไปต่อครับ หลากแล้ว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  เหมือนจะหลาก หลากแล้ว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 มาอีกแล้วหลากแล้วตัวนี้ นี่โอ้ย สวยสวยสวย นี่ตัวที่ห้าเอ้ยตัวที่หกเนาะ ตัวที่หกพอละตัวสุดท้าย โอ้แค่นี้ก็มอใหญ่ละ เออ พอพอพอกลับบ้านได้ ตัวนี้ก็ไส้สองตัวโลฝา พอแล้วพอแล้วมาหากับข้าว ได้หมอใหญ่แล้วหกตัว ลมโคตรจัดเลยวะเนี่ย ไม่มีเรือใครแล้วกลับบ้านเช็ดแล้วลมจัดไม่มีใครวางอะไรเลยไม่มีใครวางอวนวางอะไรเลยตอนนี้ เราก็พอแล้วกลับบ้านดีกว่า หกตัวหมอใหญ่ เดี๋ยวไปแกงถี่ ใบยอ ของอร่อย ของโปรดของใครหลายๆคนเลยเนี่ยแกงถี่ใบยอเนี่ย เอฟ ซี คนไหนชอบกินแกงถี่ใบยอเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อย ของโปรดเลยของโปรดของผมเหมือนกันเนี่ยแกงถี่ใบยอ ไส้กำลังกินเลย นี่ตัวที่หกของเรานี่ งาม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  โอเคเอาหกตัวพอแล้วครับทุกคน ลมก็แรงด้วยตอนนี้ แค่นี้พอละได้มือละ มาหากับข้าว ใครชอบคลิป ตกปลาก็อย่าลืมช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ตาเอประคอง นี่ผลงานของเราในเรือเลยดูในเรือเลยดูผลงานของเราในเรือเลย นี่หกตัวมีไอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวกับตัวใหญ่อ่ะ เดี๋ยวไปชั่งให้ดูที่บ้านน่าจะเป็นโลนะหรืออาจจะเกินกิโลแต่ท้องใหญ่เบ้อเลยตัวใหญ่ฝ่าเขาเกี้ยงเนี่ย ส่วนตัวอื่นก็ประมาณสองตัวโลฝ่าสองตัวโลฝ่าอยู่ หนักอยู่นะเนี่ยหกตัวนี่หนักตื้อเลย โอเคกลับบ้าน นี่ก็ประมาณ น่าจะเกือบเกือบเที่ยงแล้วมั้งผมมาแต่เช้าเลยนะ
กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนนี่ตัวใหญ่ของเราโลสอง ปลาดุกทะเลแกงกะทิใบยอ ใส่ กะทิลงไปหน่อย แล้วเอาน้ำพริกแกงกะทิลงไปผัด ผัดผัดผัด เดือดแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป
โอเคปรุงรสเรียบร้อยแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปผมปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสสามอย่าง แล้วก็ใส่ใบยอลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ผมเขี่ยให้ดูเขี่ยใบยอออกให้ดูนี่เป็นไง ปลาดุก เน้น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 เรียบร้อยแล้วทุกคน เมนู ปลาดุก แกงกะทิใบยอ มากินข้าวกันครับทุกคน ทำเองกินเอง อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะผมกินคนเดียวไม่มีใครกล้ากิน อืม หิวแล้วน้ำลายจะไหล มากินให้ดู อืม โคตรอร่อยเลย อืม ใบยอขมกำลังดี ไม่ขมมาก อืม อร่อยสุดๆ